ไปหมดไฟเลยเหี้ยไป ขอซื้อแพลทินัมหน่อยครับมีใครแพลทินัมไหมครับพี่ชาย เอ้ายิงไม่อ่ะ แจ้งสภานะเหี้ย30 นาทีอ่ะแจ้งสภานะ ขอซื้อแพลทินัมหน่อยครับพี่ชาย โอเคแม่งมีแต่คนเมินไม่มีคนมองไงเออกูเป็นขี้แพ้ไง ไม่เป็นไรเว้ยเหี้ย ขอซื้อแพลทินัมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีครับผม
ผมมันขี้แพ้ไงคุณเลยไม่ขายใช่ไหมล่ะขอโทษแล้วกันครับ ขอโทษที่เป็นขี้แพ้ไง
เฮ้ย ไม่มีครับ
ใจร้ายจังเลยอ่ะ ใจร้ายกันได้ลงอ่ะผมไม่เคยใจร้ายคุณด้วยเอาเถอะ ผมเสียใจว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรล่ะครับ คุณมาตอกย้ำผมทำไมครับผมมันแค่พวกขี้แพ้ไง
อะไรครับยังไม่ได้บอกว่าขี้แพ้ได้เลยนะ
ขอกล่องซ่อมเลยได้ไหมครับถ้างั้น
กล่องซ่อมก็ไม่มีครับแบบไม่มีอะไรสักอย่างเลย
โอ้โห ย้ำเกินไปปะครับย้ำเกินไปไหม แบบเนี้ยมีแต่ปฏิเสธเนาะ
ไม่มีอะไรสัก ไม่มีอะไรสักอย่างเลยไม่มีอะไรสัก
เกิดไปแล้ววันนี้มีแต่ความปฏิเสธใส่อะถ้าเป็นเสียไม่ได้มันคงจะกรี๊บเลยอะใช่ปะตั้มน้องชายพี่ เองตอบให้พี่ชื่นใจดิน้องชาย
ตาม ตามน้อง ไม่ได้จบแล้วเหรอ story อ่ะ
ดูดิ
เออไม่ต้องตอบกัน
มีแต่คนเมินไง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วเมื่อกี้เปลี่ยนสายเมาส์มา
พี่ขอกล่องซ่อมเขาก็ไม่ให้พี่ดูดิ
พี่ไม่
โอ้โห
ตั้มบอกเขาทีว่าพี่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
แล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าพี่มีไม่มี
เรามันเกิด เรามันเกิดเป็นคนขี้แพ้ไงตั้มใช่ปะล่ะ
เออจริง
เฮียแค่ไฟเราแพ้เราก็โดนแบบโดนเมินอะเอาง่าย
มัน คนก็หมดความเชื่อถือเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรหมดศรัทธาในตัวเรากันแล้วไม่คุยด้วยไม่อะไรด้วย
ๆอืม เรามันก็แค่ทำสิ่งที่มันถูกต้องอะ
เมื่อกี้
มาตัดเพราะอะไรให้ฟังครับเนี่ยเฮ้ย
เมื่อกี้ผมแบบ
เรา
เมื่อกี้ผมไอ้นมผงมาชนรถผมอ่ะเขาไม่ขอโทษผมแล้วด้วย
เออ เออ เออ
เขาแบบบีบแต่แป้นแป้นแล้วก็ขับหนีไปเลยแต่จาก
เออ ดูดิ
ผมงงจัดเลย มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย แต่ทุกวันนี้ฮกซุนก็ไม่สนใจเราแล้วเหมือนกัน
เออมันถึงวันที่เขาไม่สนใจเราแล้วไง
ใช่ใช่เพราะว่า
ทุกคนเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อะไรนะครับพี่ไม่ใช่ครับพี่
ตั้งแต่เขาไปแทง SMD หรือว่าเขาก็
เออ
เขาก็หมดศรัทธาแล้วนะเห็นปะเห็นปะ
เราแค่ ทำสิ่งที่ถูกต้องเขายังเมินเลยดูดิ
ขนาดพูดอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่สนใจเขาก็ยังเดินหนี
จริง
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
เนี่ยนี่วิงซากา1แล้ว602แล้วต่อไปฮิโรชิ
อ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นครับ
3แล้ว
เห็นไหมล่ะ
พี่
ดูเอาอะ
ก็คนไม่มีจะมาเอาอะไรอ่ะ
อ่า
ในตู้อะครับขอดูในตู้ได้ไหม
ใช่ไหมครับหกศูนย์
ไม่เป็นไรหรอก
ขอซื้อไงครับผมไม่ได้ขอฟรีไงผมขอซื้อไง
ไม่ไม่มีครับไม่มี
โอ้โหกล่องซ่อมข้าวก็ไม่มีสักจานเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้จนมากเลยครับเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ไม่จริงหรอกนะพี่นัดทำงานบนนะ
โอ้โห โอเคเนี่ยแหละรู้ความจริงแล้วแหละ
อะไรตั้มอะไรตั้มเอ้ย
เรามาสูตรขาวจะไปอะไรกับสาวสูตรดำมาตามน้องโอ้งอมปะ
จริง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 
มีแพลตินัม 5อัน
จลิงจลิงจลิง
มีแพลตินัม5อันแต่ว่าไม่มีใครขายให้ต่อเลยไหมเว้ยหมดไฟปะ
พี่ทำบัตรยังไงพี่เออพี่ได้บัตรยังเอ้ยกูไม่มีบัตรเฮ้ยกูไม่มีบัตรไอ้ยกูมีบัตรปะวะ
ขอแพลตินัมไปดิ ขอแพลตินัมไปดิ ขอแพลตินัมไปดิน้องขอแพลตินัมไปดิได้ปะ
ผมไม่มีจริงสาระ ไอ้เหี้ยกูไม่มีบัตรกูไม่มีบัตรกูไม่มีบัตรทอง
มึงเรียกเพื่อนด่วนเลย
หนึ่งนะกูไม่มี เก็บปืนแป๊บ
เออเก็บปืนเดี๋ยวไป
<laughs> เก็บปืนแป๊บ
เขาเจอปีศาจไป
เก็บปืน
ไปไกลดิเฮีย
เอ้ยอย่าไล่ผมพี่อย่าไล่ผม
ผมเหม็นวะโจเลียนเหม็นวะ
เหม็นตัวมึงอะ
อะไรพี่ตั้มเราจะว่าน้องมันทำไม
ไม่ได้ว่าเลย
รอก่อนรอก่อน
เย่แล้วไป
เหม็นเฮียแล้วทำแถวเนี้ย
สาบพี่สาบ
เหม็นแบบ เหม็นกุ้ยอะดิเขาเหม็นกุ้ยเหม็นขยะกุ้ยอะ
เอ้าอะไรอ่ะบัฟทำไมอ่ะบัฟทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ30 นาทีเราไม่เป็นเหรอเฮียขยะเฮียชั้นต่ำเป็นควยอะไรไอสัตว์เอาปะ
เออเออใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ควยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอ
เฮียทำเฮียอะไรไอสัตว์
เองขาดอะไรมั่งฮัลโหล
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับไอพี่แถวเนี้ย โนมานี่ครับหรือตรงเนี้ยใครก็ได้เอ้ยพี่นัทเอ้ยพี่เมลอน
ครับครับครับ
ฮะ
ซื้อ
ขาดเพชรเจ็ดเหรอ
ตามไม่มี
ไม่มีเลยครับพี่
โอ้งอมเมียพี่โอ้60ก็ไม่ขายให้ผมโอ้เหี้ยชีวิตมันขี้แพ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเว้ย
ไม่ใช่ครับพี่
ขี้แพ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองกูได้ลิ้มรสชาติวันนี้แหละไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ของผมพี่
ดูดิโนมันนี่ก็เมินเราตามน้องชายพี่
พี่ผมไม่มีเงินซื้อบัตรปืน
ไม่ ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไม่เก็บ ตามไม่มีก็เก็บ
เออผมเก็บแล้วเออช่างแม่งเหอะเล่นไปก็เท่านั้นแหละไร้ประโยชน์
ไม่มีก็เก็บ ไม่มีก็เก็บน้อง
<laughs> ลืมหรือว่ามีวะ
มึงมีปะล่ะ
ไม่มีแต่ว่าผมคราฟได้นะแต่ผมต้อง ไม่มี EXP ว่ะ
กูมี XP เอาปะ600อะ
ไม่พอดิผมมีตั้งแต่ copper ผมต้องไป craft เป็น silver ครับเป็นโกครับเป็นแพทอะ
พี่จะรับ EP เท่าไหร่ล่ะบอกผมเลย มีอยู่ 2,000กว่า
เห็นปะ เห็นปะมีแต่คนสนใจแล้วล่ะ
เพราะว่าไอ้ฮัลโหลนายขายนี่ได้ไหมไอ้พวก stone อะมีแมกโก stone อะไรพวกเนี้ย
โอ้ต้นผมไม่มีผมมีแค่ silver
เอาไว้ละถืออาวุธก็ได้พี่เดี๋ยวผมลงไฟเลย
เออชิวเว้ยตั้มปืนไม่ต้องเยอะเว้ย
พี่จะเก็บเลยปืนอะเก็บเชื่อผม
ปืนไม่ต้องเยอะปืนไม่ต้องเยอะเว้ยตั้ม
เออ พี่เก็บยัง
นี่ขนาดโทมัสเชลบี้ยังเมินเราคิดดูดิไอ้ตั้มมึงเอามึงคิดดูเอา
พี่เอามาปะ จริงจริงโทมัสเดี๋ยวนี้นายเมืองเราแล้วเหรอ
ผม ผมไม่มีของเลยครับ
โอ้โหเราไม่มีดูดิ
โอ้แต่งตัวดูรวยขนาดนี้ไม่มีของไม่เชื่อหรอ
แต่งตัวกับผู้ดีอังกฤษแม่งบอกไม่มีของกูจะเชื่อเลยแม่งมาเฟียอังกฤษจริงป่าวะเนี่ย
ไม่มีครับพี่
ไหนตั้มเดี๋ยวน้องไปดีกว่ามันหมดระยะเวลาที่เราต้องไปแล้ววะ
มีใครมีแพ็คไม้ขายสักแพ็คหนึ่งไหมครับ
ไป
อ่าแพ็คละเท่าไหร่
แม่งมีแต่คนเมินในเฮียชีวิตโอ้แหวะปวดหัวว่ะแหวะ
เดี๋ยวผมกด
ตามมันจะ5 ทุ่มแล้วตาม
ฮัลโหลพี่ชายครับ
เอ้า นี่เอ้าแล้วรถกูเหรอเนี่ยไม่ใช่นี่
ไหนอ่ะ นี่รถผม
ผมครับผม เลขอะไรครับพี่
โหวอโคตรชื่นใจอ่ะเฮียอ๋อเซ็ตของกันอยู่โทษทีน้องชาย
บน เอ้ยมันเริ่มตีได้กี่โมงอ่ะ สามบางโพไปไหนหมดอ่ะสามบางโพมาลงรถหมดเลยเหรอ
แจกของเบลบนชั้นสอง
เฮ้ยรอบนี้เดี๋ยวกูบอกทีเดียว
บ้านเบลบนนะ
สามคนแจกของเบลบนชั้นสองแต่มาเฮดพวกเราที่อยู่ในบอสส่วนมาก
ได้ตอน 5 ทุ่ม 7 นาที
กลัวมันออกมาสนามไอ้อันนี้เราเททรายเรารอเนี่ย คนอื่นมันจะเหม่อกันไหม
จะเหม่ออย่างเดียวเลย
ถ้าเกิดใครเหม่อก็เกินคนแล้ว
โอ้โหจะเหม่ออย่างเดียวเลยอ่ะโอ้
เฮียเป็นเฮียธุรกิจเยอะหลายสัตว์ลาออกไหมลาออกแก๊งไหมไปทำงานไป
โอ้ชิต
ไอ้ด่าไปอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ชิตโอ้ชิต
ไอ้เฮียเจตี้นี่ตัวแรกเลยกูเห็นไอ้เฮียเจตี้ตัวแรกเลยเฮียทุเรศ
แม่งสปีกอังกฤษเฉยเลย
คุยเข้าไม่ได้ทุเรศเฮียเจตี้อ่ะตัวแรกเลยกูเห็นอ่ะ
ไปรับไป แล้วมึงก็ออกมารวมกับเพื่อนเลยนะเพื่อนอยู่จุดไฟสนามบินเนี่ย